สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันนี้เราจะมาทำเซิร์ฟสเก็ตให้โขงเล่นนะครับโขงมันอยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเซิร์ฟสเก็ตกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทำกันครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟสเก็ตนะครับที่เราออกแบบให้กับโขงครับอันนี้ <laughs> limited edition มากครับอันนี้ทำให้โขงครับนี่จะเป็นล้อ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นล้อล้อนี่ทีเด็ดจัดเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงอ่าอันนี้เดี๋ยวให้ให้ซ้อนให้ซ้อนไปกับโขงด้วยทีเด็ดเลยอันเนี้ยทีเด็ดเลยนะนี่นอนพักเอาแรงก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน นี่ตอนนี้เราเอาไฟล์ที่เขียนเมื่อกี้เอามาใส่เครื่องแล้วเดี๋ยวเราจะพร้อมตัดแล้วเดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวเราไปลองกัน
อ๋อ ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับกับเซิร์ฟสเก็ตอันนี้เดี๋ยวเราไปประกอบกันใส่ล้อแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นกัน สุดยอด โอเควันนี้เราจะใช้ X-Max นะครับในการลากนี่ <laughs> เราทำท่าก่อนทำท่าก่อนเตรียมพร้อมอ่ะพร้อมจัดอ่ะ นี่ วัยรุ่น
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
เด ตอนนี้มิสเตอร์โขงนะครับเดินทางจากออสเตรเลียนะครับตอนนี้มาเล่นสเก็ตของเรานะครับพร้อมยังพร้อมยัง
โอเค
โอเคตอนนี้พูดไทยไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> เอาแล้วเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง อ่ะเอายัง
เอาเลยเอาเลย
พร้อมครับ
พอแล้วพอแล้ว Let's go.
อย่าทิมเอาไหมเอาไหม
เออ
โอเค
เอ๊ะ
เอาเอานะ
เอาเลยเอาเลย มันไม่ไปเลยสักนิดเลยอะ
มาได้ไปแล้ว อีกรอบอีกรอบ เราอุตส่าห์ทำสเก็ตมาตั้งนาน โอเค เอามัน
ไป
มันขยับไม่ได้เลยอะมันขยับแบบได้นิดเดียวอะ พอละ